สวัสดีตอนเช้าๆจ้า วิมลฟาร์มเป็ดไข่จังหวัดบึงกาฬจ้า นี่ละจ้า กะไข่กะหลายคือเก่าขาวจากผากคือเก่านี่ มึงดูจ้ามีไข่ เป็ดปีกส่งเนาะจ้าจังหวัดบึงกาฬเฮาก็ได้กะไข่เป็ดสดจากฟาร์มเนาะจ้า เนี่ยจ้าการเลี้ยงเป็ดตื่นขึ้นมา ก็สิประมาณนี้ นี่ละจ้ะ สิประมาณนี้ เก็บไข่เนาะจ้ะพี่น้องตื่นขึ้นมาก็ได้ ก็ให้อาหารให้อาหารแล้วก็เก็บไข่ นี่ละจ้ะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนแน่เนาะจ้ะ เราก็ต้องเพิ่มน้ำให้แน่สำหรับน้องเป็ดก็ได้ เพราะว่าอั่น อากาศร้อนแต่ก็บ่ร้อนทันร้อนปานใดเนาะจ้ะส่วนเดือนเมษานี่ก็ สิร้อนแรงก็ต้องเพิ่มน้ำหลายเลยล่ะจ้ะนี่ นี่ล่ะจ้ะ ใครสนใจไข่เป็ดราคาปลีกส่งก็ทักก็โทรเข้ามาได้คือเก่าเนาะจ้ะศูนย์เก้าเก้าสี่เก้าแปดห้าหนึ่งแปดสามเนาะจ้ะ โทรเข้ามาสอบถามโทรเข้ามา ใครสนใจอยากเลี้ยงเป็ดก็ ศึกษาเรียนรู้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้เนาะจ้ะแต่ว่าก็ต้องทักอั่นนัดกับเพิ่นก่อนเนาะจ้ะนัดกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนเพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยว่าง นัดเวลากับเพิ่นมื้อใดเพิ่นว่างก็เข้ามาได้เนาะจ้ะนี่จ้ะ เบิ่งแหน่จ้ะพี่น้อง หลายเป็นตาออนซอนคือหยังนี่เด้จ้ะ เจ็บแอวจ้ะเจ็บแอวซุมื้อ สำหรับอั่นเก็บไข่ก็ได้ จ้ะไคแหน่แต่เสาร์อาทิตย์เนาะจ้ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็สิมีอั่น เด็กน้อยแฝดมาช่วย แต่ว่าคันวันธรรมดาก็พ่อแม่ แล้วก็อ้ายเพิ่น สามคนเนาะจ้ะ <coughs> นี่จ้ะ ใครสนใจก็ทักก็โทรเข้ามาได้ เก่าจ้ะ ไข่เป็ดเราก็ตอนนี้ก็บ่ทันได้พอขายเนาะจ้ะ ไข่เป็ดเป็ดบ่อั่นไข่บ่พอขายเบิดซุมื้อ นี่ล่ะจ้ะ เก็บซุมื้อเบิดซุมื้อเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ สำหรับใบยางก็กำลังปลงเนาะจ้ะตอนนี้ก็ได้ ใบยางร่วงแล้วกำลังปลง นี่ตอนนี้ก็กำลังขนขี้เป็ดมูลเป็ดออกเนาะจ้ะ ออกไปขายเนาะจ้ะ ลูกค้าสั่งไว้สองร้อยสอบ ยังเหมือนบ่ทันได้ก่นอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่า อั่น บ่ทันมีเวลาก่น สำหรับคนที่ อั่น เข้าใจแล้วในการเลี้ยงก็ <coughs> บ่ได้ยากปานใดเนาะจ้ะ ค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ให้อาหาร เก็บไข่เนาะจ้ะ อั่น ส่วนขี้เป็ดก็อาทิตย์หนึ่งเราก็ก่นอยู่เที่ยหนึ่ง อั่น อาทิตย์หนึ่งก่นอยู่ประมาณเที่ยหนึ่งเนาะจ้ะ ประมาณนั้นล่ะ ถ้าอาทิตย์ใดก่นแล้วมื้อใดก็คือแล้ว แล้วก็อีกเป็นมื้อก็ก่นเที่ยหนึ่งเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เสาร์อาทิตย์ก็ไคแหน่เนาะจ้ะ มีเด็กน้อยมาเก็บช่วย สำหรับเลี้ยงเป็ดมันก็บ่ได้ยากอิหยังดอกจ้ะพี่น้อง มันก็ให้อาหารเก็บไข่เท่านั้นล่ะ แล้วก็แล้ว คันบ่มีก่นขี้ก็แค่นั้นแล้วก็แล้ว แล้วก็เบิ่งเฟียงว่ามัน อั่น เก่าไป ขี้มันหลายไป ถ้ามันหลายก็คือเอาออกเปลี่ยนเฟียงใหม่ ถ้ามันบ่ทันหลายก็แค่ดึงดึงขึ้นซื่อซื่อเนาะจ้ะ ตาก นี่ล่ะจ้ะ สำหรับวิมลฟาร์มเป็ดไข่จังหวัดบึงกาฬเราก็ ก็ขอบคุณเนาะจ้ะ พ่อค้าแม่ขายที่อุดหนุนยังเหนียวแน่นกับวิมลฟาร์มเสมอมาเนาะจ้ะ ก็รู้สึกว่าสิเข้าปีที่สองแล้วเนาะจ้ะ สำหรับวิมลฟาร์มได้มาเปิดฟาร์มแล้วก็จำหน่ายไข่เป็ดอยู่ในจังหวัดนี้เนาะจ้ะ จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดบ้าน บ้านเกิดเมืองนอนเนาะจ้ะ ก็รู้สึกว่าการตอบรับดีอยู่เนาะจ้ะ สำหรับ อั่น มื้อ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าสิได้เก็บไข่ ฟ้าวเก็บไข่ ฟ้าวออกไปส่งลูกค้าเนาะจ้ะ เพิ่นก็ท่าไข่ สวัสดีจ้า